สวัสดีค่ะ ครูแก้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแก้วจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันสารทเดือนสิบนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญต่างๆ และก็ความเป็นมาของขนมวันสารทเดือนสิบครูแก้วจะให้เด็กๆมาเรียนรู้วิธีการทำขนมเดือนสิบกันก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะลูก เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแก้วพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำขนมเดือนสิบนะคะ แล้วคุณครูก็ให้คุณครูมาทุกคนเลย ไหนครูบนหันมาทักทายเด็กๆหน่อย ครูนาทักทายเด็กๆหน่อยค่ะ ครูนัทจ๋า เด็กๆค่ะ ไหนครูสาวคะครูสาวเออนะคะ เอาปลาล้อมปลาล้อมเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ คุณครูก็ได้มาเรียนรู้การทำขนมเดือนสิบนะคะวันพุธนี้แล้วเด็กๆก็จะได้ไปส่งตายายนะลูกนะ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ ไปในวัดไปส่งตายายนะคะ กลับภพภูมิของตายายที่เขาปล่อยมาสิบห้าวันนะคะ ตอนนี้เอาดูนะคะลูกการทำขนมเห็นไหมคะส่วนประกอบ อ่าเราต้องใส่น้ำมันในกระทะใส่เยอะๆนะลูกนะเพราะเราทำขนมเยอะ ป้าล้อมทำขนมขายด้วยนะคะ ขนมตอนนี้เริ่มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มลอยขึ้นมาแล้ว ขนมกำลังสุกนะคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้เป็นขนมบ้านะคะ เป็นขนมบ้านะคะ มันไม่มีรูนะลูกนะ แป้งที่เราทำเราใช้แป้งข้าวเหนียวผสมกับ มันสำปะหลังนะคะ ต้มสุกขยำขยำใส่น้ำตาลลงไปด้วยใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แป้งขนมนะคะ เด็กๆจ๋าเห็นไหมคะกำลังลอยขึ้นมาเลย ขนม สุกแล้วตอนนี้ลอยขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เดือดอยู่เลย คุณครูของเราก็เก่งนะคะ เสียดายปีนี้นะลูกนะ ถ้าไม่ติดโควิด เด็กๆจะได้มาเรียนร่วมกับคุณครูที่โรงเรียนที่ศูนย์เด็ก แต่ปีนี้โควิดนะคะ คุณครูสอนเด็กๆผ่านวิดีโอแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกไปทำบุญ ส่งตายายกันนะลูกนะ วันพุธนี้นะคะ อ่านะคะ เห็นไหมคะ ขนม ลอยสวยขึ้นมาแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาค่อยมาเรียนรู้การทำขนม รูหรือขนมเดซามขนมบ้าเอาเรียนรู้กันแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ อ้าวนะคะเอาเรามารู้กันนะคะ ขนม เจาะรูหรือขนมเดซัมนะคะ ครูนัทซึ่งมาเรียนรู้ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นป้าล้อมนะคะ เห็นไหมคะ ใช้ความสามารถพิเศษใช้ฝากล่อง เอาแป้งปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็บี้ให้แบนบนฝากล่องนะคะแล้วก็เจาะรู เจาะรูพอเจาะรูเสร็จแล้วก็หยอดลงไปในกระทะที่มีน้ำมันร้อนๆ เอาป้าล้อมใส่แล้วคุณอากำลังเขี่ยอยู่ค่ะ ตอนนี้ขนมเริ่มสุกแล้วนะคะ เด็กๆชอบไหมคะขนมเดือนสิบนะคะวันพุธนี้อย่าลืมนะลูกนะ ไปกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ไปทำบุญที่วัดเราไปส่งตายายกลับภพภูมิของท่านนะคะ บางคนได้ยินหมาหอนกลางคืนโอ้ตายายมาเยี่ยมเราแล้วไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ตายายก็คิดถึงลูกหลานเหมือนกันสิบห้าวันมาอยู่บนโลกมนุษย์ ก็จะกลับแล้วนะคะวันพุธนี้เด็กๆไปร่วมกันนะคะทำบุญ เราเอาขนมไปจัดหมับ ไปในวัดนะคะหลายๆคนหิ้วปิ่นโตไปด้วยแล้วก็เอาขนม มาวางหน้าวัดนะคะเป็นการ เอามาชิงเปรตนะชิงเปรตที่หน้าวัด เราก็ไปชิงด้วยนะคะเอาขนมอร่อยๆมากินเองบ้างนะคะเมื่อเหลือจากที่ตายายได้กินเสร็จแล้วเราก็เอากลับมากินเองได้นะคะ เอาเรียนรู้ขนมรูแค่นี้ก่อนนะคะลูก เด็กๆคะได้มาเรียนรู้นะคะว่าประวัติความเป็นมาของขนมเกี่ยวกับวันสารทเดือนสิบซึ่งเป็นประเพณีของภาคใต้เรานะคะแต่ว่าเรานะเป็นคนจังหวัดพัทลุงนะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่จังหวัดพัทลุงแต่ว่าประเพณีวันสารทเดือนสิบเราก็ต้องปฏิบัติเหมือนกันใช่ไหมคะลูกเป็นการที่ต้อนรับปู่ย่าตายายที่เขาปล่อยมาจากภพภพภูมิจากนรกนะคะตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำนะคะแล้วก็พอครบสิบห้าวันวันแรมสิบห้าค่ำเราก็ส่งตายายกลับยังภพภูมิเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของขนมเดือนสิบกันนะคะว่าแต่ละชนิดแต่ละอย่างใช้ทำอะไรกันบ้างเชิญเลยค่ะ
ความหมายต่อการอุทิศส่วนกุศลแก่เปรตหรือจัดหมับคือ ขนมทั้งห้าอย่างขนมลา แทนแพรพันเครื่องนุ่งห่ม ขนมพอง แทนแพใช้ล่องข้ามห้วงมหรรณพ ขนมกง หรือขนมไข่ปลา แทนเครื่องประดับ ขนมบ้า แทนลูกสะบ้า ขนมดีซัม แทนเงินหรือเบี้ย
เด็กๆคะครูแก้วจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดหมับนะคะว่าหมับนี่การจัดหมับที่เพื่อที่จะนำไปวัดเอาไปทำพิธีทางศาสนานะคะก็จัดกันอย่างไรนะคะแล้วเอาไปวางที่ในวัดเขาวางตรงไหนเขาทำกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะเด็กๆเชิญชมแต่ละภาพได้เลยค่ะว่าวิธีการจัดหมับการนำหมับไปวางในวัดนะคะการร่วมพิธีทางศาสนาเขาทำกันอย่างไรนะคะครูแก้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะได้ไปรวม จะได้ไปร่วมนะคะร่วมพิธีทางศาสนาที่วัดกันนะคะไปกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่พาเด็กๆไปร่วมได้ไปเรียนรู้นะคะประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมเกี่ยวกับคนภาคใต้เราได้ได้สืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะเด็กๆได้เรียนรู้ แล้วก็รู้วิธีการต่างๆนะคะแล้วหลังจากเรียนรู้ภาพต่างๆแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆได้รู้วิธีการจัดหรับได้เรียนรู้ว่ามีขนมอะไรกันบ้างแล้วนะคะเด็กๆบอกครูแก้วสิคะว่าประเพณีเดือนสิบหรือว่าวันสารทเดือนสิบของเราเนี่ยมีขนมอะไรกันบ้างลูกตั้งแต่คุณครูเริ่มทำมีขนมอะไรคะมีขนมบ้า ขนมรูหรือขนมเดซัมนะคะแล้วก็มีลามีพองมีขนมเทียนนะคะวิธีการจัดหรับนะคะก็เด็กๆได้เห็นตามภาพที่ครูแก้วได้นำเสนอให้เด็กๆได้ เรียนรู้กันแล้วนะคะแล้วเด็กๆก็ไปร่วมพิธีกับคุณพ่อคุณแม่กันนะคะเพื่อที่จะส่ง เรียกว่าปู่ย่าตายายหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะกลับยังภพภูมิของท่านนะคะเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้กันเรียบร้อยแล้วนะคะครูแก้วก็ขอให้เด็กๆอย่าอย่าลืมนะคะอย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้านแล้วก็พกเจลนะคะเพื่อล้างมือทำความสะอาดนะคะอย่าลืมนะคะ ใส่แมสแล้วก็ใช้เจลล้างมือทุกครั้งนะคะเพื่อป้องกันโรคอะไรลูกอ่านะคะทุกคนตอบได้เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โอ้โหระบาดมากเลยค่ะเด็กๆต้องรักดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะรักเด็กๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ